พระสงฆ์ มีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวในเรื่องของการมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของญาติโยม ถ้ามองเป้าหมายของพุทธศาสนาอยู่ที่ความดับทุกข์ หรือว่าความพ้นทุกข์เนี่ย ความดับทุกข์หรือความพ้นทุกข์มันก็ยังมีอยู่สองระดับ อันแรกก็เป็นทุกข์สูงสุดคือทุกข์ทางใจ อันที่สองก็เป็นทุกข์ทางกาย พูดถึงเรื่องของปากท้องเรื่องความเป็นอยู่ ซึ่งทุกข์สองอันนี้ก็ต้องได้รับการดับ หรือได้รับการบำบัดตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ที่ผ่านมาเรา มุ่งไปดับทุกข์ในเชิงของจิตใจกันเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคนที่ดับทุกข์ในเชิงจิตใจ หรือมุ่งไปดับทุกข์ในเชิงจิตใจเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนพร้อมในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องความเป็นอยู่ แต่ยังมีคนอีกจำนวนมาก แล้วก็ พูดว่าอาจจะเป็นคนทั้งหมดหรือครึ่งค่อนประเทศเนี่ย มีความทุกข์ในเรื่องของทางกาย พระสงฆ์ก็มีหน้าที่ไปดับทุกข์ทั้งสองอันนี้ อย่างในชุมชนชนบทเนี่ยทุกข์ทางกายเป็นเรื่องของ พระที่จะต้องเข้าไปดูแล ในทุกมิติ แต่ทีเนี้ยมันมีคำหนึ่งของญาติโยม ทั่วไปมักจะบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ มันไม่ใช่ภาระหน้าที่ของสงฆ์ ความคิดนี้เป็นความคิดที่มาจากการแยกโลก ออกจากธรรม แยกพระออกจากชุมชน แต่แท้ที่จริงแล้วพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยโลกกับธรรมเป็นไปได้ด้วยกัน ในลักษณะที่ว่า โลกอุปถัมภ์ธรรม ธรรมเกื้อกูลโลกมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ ถามว่าถ้าพระลงไป ดูแลคุณภาพชีวิตของญาติโยม ทั้งสองส่วนไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกายและสุขทางใจเนี่ยมันจะทำได้อย่างไรแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนสามารถยกระดับชีวิตของญาติโยมได้ขึ้นสู่ความสุขขั้นสูงสุด หรือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้อย่างไรเนี่ย ก็ต้องมองว่าในชนบทเนี่ย เรื่องอาชีพเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าหากว่าเราทำให้ญาติโยมในชนบทเนี่ยมีอาชีพหรือมี อาหารพอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เนี่ยเขาก็จะมีความสุข แต่ว่าอาชีพหรือสิ่งที่เขาจะทำนั้นต้องเป็นสัมมาอาชีพ เป็นอาชีพที่มันสุจริต เป็นสัมมาอาชีวะ ถ้าเรื่องของ อาชีพหรือสัมมาอาชีวะไม่สำคัญ พระพุทธเจ้าเองพระองค์ก็ทรงไม่วางสัมมาอาชีวะไว้ในมรรคแปด ทีนี้พระก็มีบทบาทเข้าไปหนุนเสริม เบื้องต้นอาจจะเป็นผู้นำอาจจะเป็นแกนนำหลังจากนั้นมาก็ต้องลดระดับหรือถอยตัวเองออกมาจากการเป็นผู้จัดการกลายมาเป็นที่ปรึกษา มันถึงจะยั่งยืนและมีความเป็นอยู่ได้ แต่สำหรับญาติโยมที่ต้องการโล กุตตรธรรม เรื่องของการทำสมาธิภาวนาเป็นเรื่องความสุขทางด้านจิตใจเนี่ยพระสงฆ์ก็สามารถนำญาติโยมทำเรื่องนี้ได้อาตมาภาพเองตอนที่ไปอยู่ที่จังหวัดลำปางใหม่ๆเนี่ย ไม่ได้เข้าใจเรื่องการพัฒนาทั้งสองมิตินี้แต่มุ่งการพัฒนาและยกระดับชีวิตของโยมเนี่ยในส่วนของใจโลกุตตรธรรมเป็นส่วนใหญ่ก็ไปถึงไม่ฟังอิลาค่าอิลมก็ชวนโยมเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียวสุดท้ายก็ไม่เหลือใครเลย เพราะว่าหนี้สินก็ยังมีอยู่ ปากท้องก็ยังมีอยู่เงินที่จะเอาไปให้ลูกไปโรงเรียนก็ยังมีอยู่ ระยะหลังๆก็เริ่มเห็นว่าอ๋อมันต้องมีสองอย่าง ทั้งความสุขที่มันเป็นความสุขในระดับโลกิยะ หรือปากท้องและความสุขที่มันเป็นโลกุตระถ้าโยมจะเข้ามารับความสุขในระดับโลกุตระเราก็ให้ได้เรื่องกรรมฐานเรื่องวิปัสสนาเรื่องการปล่อยวางเรื่องความหลุดพ้น สำหรับโยมที่จะมารับความสุขในระดับโลกุตระเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องอาชีพเราก็ทำได้ อันนี้ได้แนวคิดมาจากหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงหลวงพ่อพระพุทธ WBTVwatyannawa ภรณ์ท่านบอกว่าเศรษฐกิจกับจิตใจมันต้องไปด้วยกัน ถ้าเราเข้าไปดูแลเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปให้ญาติโยมได้ปฏิบัติใช้ มันก็จะทำให้ชีวิตของญาติโยมเนี่ยยกระดับขึ้นพร้อมต่อการจะศึกษาธรรมะขั้นสูงต่อไป เรา จะสังเกตได้จาก พระเจ้าอโศกมหาราชที่สมัยที่พระองค์ครองราชย์พระองค์ก็ทรงทำให้ญาติโยมหรือชาวบ้านเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะงานสาโภคสาธารณูปการ ขุดบ่อน้ำสร้างถนนสร้างศาลาสร้างอาชีพพระองค์ได้ตรัสชัดเจนว่า เมื่อญาติโยมชาวบ้านมีความเป็นอยู่อย่างผาสุกแล้วญาติโยมชาวบ้านก็จะพร้อมที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของญาติโยมที่อยู่ในชนบท โดยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาและหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรืองานด้านสาธารณสงเคราะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระสงฆ์พึงกระทำและทำได้เมื่อทำแล้วเนี่ยมันก็จะยกระดับชีวิตของญาติโยมให้สูงขึ้นอย่างเช่นที่อาตมาภาพได้ทำก็มีอยู่ประมาณสัก 2-3 มิติ มิติแรกเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ ทำผู้สูงอายุใหม่ๆก็ในเรื่องจิตใจ ระยะหลังๆผู้สูงอายุชนบทบ้านนอกก็บอกว่าต้องมีเรื่องอาชีพเข้ามาประกอบด้วยนะ ภาษาเหนือก็เรียกว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะก็เลยฝึกอาชีพให้กับชาวบ้านด้วยตอนนี้ก็มีกลุ่มอาชีพซึ่งเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ทำอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชน กลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยใหม่ๆก็พาเขาทำนู่นนี่นั่นแต่ระยะหลังๆก็พูดถึงเรื่องการ อาจจะทำยังไงให้เขาคิดได้คิดเป็นพึ่งตนเองได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่น หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะเอามาใช้กับชีวิตของเขาได้ก็ฝึกให้เขาได้ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชุมชนสังคมและล่าสุดเนี่ยก็ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงชีวิตก็ยกระดับสูงขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มคนวัยกลางคน พ่อบ้านแม่เรือนหลักธรรมที่เอาไปใช้กับคนกลุ่มนี้ก็คือเรื่องของธรรมะที่มันเป็นเรื่องของความพอเพียงธรรมะที่เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตเป็นหลักโดยเฉพาะหลักคฤหัสถธรรม4หรือสังคหวัตถุ4แต่ไม่ได้เป็นการเทศ แต่การเอาธรรมะไปยกระดับคุณภาพชีวิตของญาติโยมเนี่ยไม่ได้เป็นการเทศอย่างเดียวแต่เป็นการเอาทฤษฎีเอาคำเทศเนี่ยมาทำให้มันเป็นกิจกรรม แล้วเขาได้ปฏิบัติถ้าหากว่าเป็นการเทศจบแล้วก็กลับอาจจะจำเข้าใจได้น้อยแต่ถ้าหากว่าเอาหลักธรรมเหล่านั้นมาแปลงเป็นกิจกรรมมันจะอยู่ในวิถีของเขามันก็จะทำให้เขานั้นมีความสุขและคุณภาพชีวิตของเขาก็จะดีขึ้นขอเจริญพร